สวัสดีค่ะเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มิจรุณิภาห้องอนุบาลสองทับหนึ่งค่ะ
สวัสดีค่ะ มิตรดารุณีอนุบาลสองทับสองค่ะ
สวัสดีค่ะ มีทิพาดาอนุบาลสองทับสามค่ะ
วันนี้นะคะ มิตรทั้งสามคนนะคะ มาแนะนำหน่วยการเรียนรู้สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ สัปดาห์นี้เรามีหน่วยการเรียนรู้เรื่อง รูปร่างหน้าตาของฉันนะคะ
ของฉัน
ก่อนอื่นนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่บทเรียนเรามาร้องเพลงกันก่อนนะคะ ซึ่งเพลงมีชื่อว่า หูตาจมูกนะคะ
หูตาจมูก
เราจะร้องพร้อมกันสองรอบนะคะ แล้วให้เด็กๆนะคะ แสดงท่าทางประกอบไปพร้อมกับนี้เลยนะคะ พร้อมหรือยังคะเด็กๆ ถ้าพร้อมแล้วไปเลยค่ะหนึ่งสองสาม หู
หูตาจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูก หูตาจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูก
สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆเรียนรู้หน่วย รูปร่างหน้าตาของฉันนะคะ
รูปร่างหน้าตา
รูปร่างหน้าตาของเด็กๆนะคะ ประกอบไปด้วย หูนะคะ หู หูของเด็กๆ มีไว้ฟ
ฟัง
ังนะคะ ตา ตาเรามีไว้
ด
ดู
ู
จมูก ไว้สำหรับดมกลิ่นนะคะ
ดมกลิ่น
และก็ปากนะคะ ปากของเรามีไว้พ
พูดู
ดนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาของฉันนะคะ ประกอบไปด้วยหูตาจมูก และก็ปากนะคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆเชิญพบกับมิดารุณีนะคะ เพื่อที่จะทำใบงานเนาะ
นะคะสำหรับวันนี้นะคะมิดารุณีนะคะมี แบบฝึกหัดให้เด็กๆทำนะคะในหน้าที่สิบเอ็ดนะคะนี่จะเป็นรูปของเด็กๆนะคะรูปตัวเด็กนะคะ โดยจะมีคำศัพท์นะคะให้เด็กๆฝึกอ่านคำศัพท์ด้วยนะคะแล้วก็ฝึกเขียนตามรอยประด้วยนะคะเพื่อฝึกพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมือของเด็กๆนะคะแล้วก็หน้าต่อไปหน้าที่สิบสองก็คือหน้านี้นะคะเด็กๆอ่าหน้านี้
หน้าที่สิบสองนะคะ เป็นให้เด็กๆโยงเส้นนะคะ เกี่ยวกับหน้าที่ของอวัยวะของเราค่ะ
Hello everyone. Okay, we will learn about vocabulary about my body. Okay. Ah, the vocabulary number one is, oh, what is this? Head. Okay, everyone, say head. Say head. Okay, next. Okay, wow. What is this? Okay, hand. Hand. Okay, next. Wow. Nose. Nose. Okay, next. Wow. Mouth. Mouth. Okay, next. Wow. What is this? Ear. Ear. Okay. Ooh. Arm. Arm. Wow. Ooh. Finger. Finger. And leg. Leg. Ooh. Foot. Foot. Okay, next. Ooh, last one. Toe. Toe. โอเค ว้าว คำศัพท์วันนี้นะคะ เป็นคำศัพท์เกี่ยวกับร่างกาย ไหนเราลองมาอ่านออกเสียงแล้วก็ดูซิว่าคำศัพท์คำนั้น คืออวัยวะส่วนใด คำแรกนะคะ Head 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 คืออะไรเอ่ยโอ้เป็นตรงนี้ อ่า head ก็คือศีรษะนั่นเองนะครับ ต่อมา hand hand อู้ hand คืออะไรนะโอ้ very good hand ก็คือมือนั่นเองนะคะ ต่อมาอู้ nose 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 คืออะไรนะ เอาไว้ดมกลิ่นนี่คืออะไร โอ้ good boy good girl จมูกนี่เอง โอเค นะครับต่อมา mouth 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 คืออะไรนะ ที่เอาไว้พูดแล้วก็เอาไว้กิน อ๋อ ปากของเรานี่เอง โอเค ear ear อู้ ear ก็คือสิ่งที่เอาไว้ฟัง โอ้ที่ฉันมีตรงนี้เอาไว้ฟัง ear ก็คือ หู and arm Arm อู้ arm เป็นอวัยวะส่วนหนึ่ง อันนี้เขาเรียกอะไรนะ แขน ว้าว เก่งมากเลย ต่อมา finger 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 เป็นอวัยวะเอาไว้หยิบจับนี่คือ นิ้วมือ เก่งมากๆเลย โอเค ต่อมา leg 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 ก็คืออวัยวะที่เอาไว้เดิน เราใช้อะไรนะอู้ขานี่เอง ว้าว ต่อมา foot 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 คืออวัยวะที่อยู่ข้างล่างขา เอาไว้เหยียบเดิน นี่คือเท้า โอเคอ่าต่อมาที่อยู่จากเท้าเลยสุดท้ายแล้ว นี่คือ toe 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 ก็คือนิ้วอะไรนะที่อยู่ข้างล่างสิบนิ้ว อ่า นิ้วเท้านั่นเอง โอเค โอเค today is time's up and see you next time. Bye bye.
สำหรับวันนี้นะคะ มิสจะพาเด็กๆโยงเส้นภาพกิจกรรมกับภาพที่มีความสัมพันธ์กันนะคะ เด็กๆสามารถลากเส้นได้มากกว่าหนึ่งเส้นนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปเริ่มทำกันเลยค่ะ ภาพแรกฝั่งซ้ายมือของเด็กๆกันเลยนะคะ ภาพแรกเป็นภาพเด็กผู้ชายนะคะกำลังเขียนหนังสืออยู่ เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมคะว่าเขาใช้อะไรจับดินสอนะ อ่าเก่งมากเลยค่ะ เขาใช้มือในการจับดินสอนะคะ เด็กๆโยงไปหารูปมือเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นภาพเด็กผู้ชายนะคะกำลังเตะฟุตบอลนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าเขาใช้อะไรในการเตะฟุตบอลเอ่ยอ่าเก่งมากค่ะ เขากำลังใช้เท้านะคะ ในการเตะฟุตบอล ต่อไปนะคะ ภาพที่สามเป็นภาพเด็กผู้ชายกำลังกระโดดเชือกอยู่นะคะ เอ๊ะภาพนี้ได้สองอย่างเลย เขาใช้อะไรบ้างนะอ่าเก่งมากค่ะ เขาใช้มือในการจับเชือกนะคะ แล้วก็ใช้เท้าในการกระโดดเชือกนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพที่สี่นะคะ เด็กผู้หญิงนะคะ เสื้อสีชมพู เอ๊ะเขากำลังทำอะไรอยู่นะ เขากำลังกินขนม เขาใช้อะไรในการจับขนมคะ ใช้มือ เก่งมากค่ะ เขาใช้มือกำลังจับขนมเข้าไปในปากนะคะอ่ะต่อไปนะคะ เป็นภาพฝั่งขวามือของเด็กๆนะคะ ภาพแรกเป็นภาพเด็กผู้หญิงเสื้อสีชมพูนะคะกำลังถือจานข้าว เอ๊ะเด็กๆรู้ไหมนะว่าเขาใช้อะไรในการถือ อ่าเก่งมากค่ะ เขาใช้มือในการ จับจานข้าว เด็กๆโยงภาพไปหามือได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะ ภาพที่สอง ภาพเด็กผู้ชายกำลังวิ่งนะคะ เขาใช้ส่วนไหนคะในการวิ่ง อ่าเก่งมากค่ะ ใช้เท้านะคะในการวิ่ง ต่อไปค่ะ ภาพที่สาม ภาพนี้ได้สองอย่างเลย เอ๊ะ เด็กๆคิดว่ามีอะไรบ้างนะ อ่า ถูกต้องค่ะ คือตา ตานะคะ ใช้มอง ใช้ มือ ในการจับหนังสือ ภาพสุดท้ายนะคะ เป็นภาพเด็กกำลังเล่นคอมพิวเตอร์ เอ๊ะ เด็กๆทราบไหมคะว่า ใช้อวัยวะส่วนไหนบ้างนะ อ่า ถูกต้องค่ะ ใช้ตานะคะ ในการดู และก็ใช้มือในการคลิกเมาส์นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบงานและส่งให้มิตรดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ หมดเวลาแล้ว เด็กๆอย่าลืมทำใบงานนะคะ แล้วก็ฝึกร้องเพลงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย